เปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยดีกว่า มาที่คอนเสิร์ตร็อกๆกันบ้างนะฮะกับภาพบรรยากาศคอนเสิร์ต Rock Village บอกได้คำเดียวว่างานนี้มันมากครับ
ระเบิดความมันเอาใจคาร็อกแบบเต็มเหนียวเลยละค่ะ คอนเสิร์ต Rock Village ที่ยกวงดนตรีมากคุณภาพและมากฝีมือมาจัดเต็มให้เหล่าคาร็อกได้โยกไปพร้อมกัน ประเดิมด้วยหนุ่มกะลาที่เปิดเวทีแบบไม่ยั้ง เรียกว่าจัดเต็มให้แฟนๆได้โดดไปพร้อมกัน ทั้งเพลงเธอเป็นแฟนฉันแล้ว เป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่รวมถึงเพลงปล่อยมือฉันด้วยค่ะ ก่อนจะส่งต่อให้กับพี่ใหญ่ของค่าย Genie Records อย่างลาบานูน ที่แม้จะยังมีข่าวต้นสังกัดเก่าอย่าง Music Bugs ฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์เพลงเป็นเงิน ห้าสิบ ล้านบาท แต่พวกเขาก็ยังนำเพลงดังที่สร้างชื่ออย่างเพลงยาม คนตัวดำ หนึ่งเก้าหนึ่ง ใจง่าย และเท่าเดิมมาร้อง พร้อมกับเพลงที่ทำภายใต้ชายคา Genie Records ทั้งเพลงศึกษานารี พลังงานจนและเชือกวิเศษ ซึ่งเป็นเพลงฮิตที่มียอดวิวทะลุ สองร้อย ล้านวิว รวมถึงเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกมาไม่กี่วันอย่างแพ้ทางด้วยค่ะ จากนั้นให้พักเหนื่อยมาโยกกันเบาๆกับวงเคลียร์ที่ไม่พลาดหยิบเพลงประจำตัวคนโสดอย่างยินดี รวมถึงรักไม่ต้องการเวลา ผีเสื้อที่หายไปจะรักหรือจะร้าย กระโดดกอดและสิ่งของเพลงหวานๆให้เข้ากับช่วงวันแห่งความรักมาฝากกันค่ะ
คนอย่างฉันถูกโยนทิ้ง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล
นอกจากนี้ยังได้หนุ่มกะลามา featuring กันในเพลงรอและอดทนกับเหงาอีกด้วย ปิดท้ายความมันกับวงร็อกขวัญใจคนไทย Big Ass ที่โดดขึ้นเวทีปั๊บก็จัดเต็มแบบไม่มียั้ง หยิบเพลงฮิตทั้งก่อนตายอย่างน้อยแดนเนรมิต และเท่าที่ฉันมีให้คาร็อกได้โดดไปพร้อมกันค่ะ แม้กว่า สี่ ชั่วโมงคาร็อกจะกระโดดกันจนเหงื่อชุ่มหรือร้อนขนาดไหน แต่บอกเลยว่าทุกคนคงกลับบ้านไปพร้อมกับความเต็มอิ่ม ที่ได้มาสนุกกับวงดนตรีในดวงใจของตัวเองค่ะ
โอ้โห list เพลงตลอด สี่ ชั่วโมงคือร้องตามได้แทบทุกเพลงเลยนะฮะ
เมื่อกี้เกือบกระโดดแล้วนะ
<laughs>